ทุกคนคะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าสนามแห่งนี้ทำไมถึงเรียกว่าสนามเชาวมณีวงศ์และสนามเชาวมณีวงศ์เนี่ยมีความสำคัญยังไง วันนี้เรามีคำตอบมาให้ทุกๆคนค่ะ ไปดูกันเลย let's go!
Let's go เธอมาขยับครับ in my soul This is Thailand จะไม่มี alone โยกให้มันสะบัดครับคุณผู้ชม มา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  let's go.
จะทราบประวัติของสนามกีฬากลางเชาวมณีวงศ์ไหมคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไรคะ
ค่ะก็สนามกีฬากลางเชาวมณีวงศ์ของเรานะคะ มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาด้านกีฬาและกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ รวมถึงการสนับสนุนกีฬาระดับภูมิภาค และก็ระดับชาติอีกด้วย ซึ่งสนามกีฬาแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงเกียรติและก็ความทุ่มเทของท่านรองศาสตราจารย์เชาวมณีวงศ์ท่านเป็นอธิการบดีคนแรกของมหาวิทยาลัยบูรพา ดังนั้นจึงเป็นที่มาของชื่อสนามกีฬาแห่งนี้ค่ะ ตามชื่อของท่านก็คือเชาวมณีวงศ์นั่นเองค่ะ
ค่ะขอบคุณ
แล้วทุกคนทราบไหมคะว่าสนามกีฬากลางเชาวมณีวงศ์เนี่ยสามารถใช้ทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง
สนามเชานะคะ นอกจากจะใช้เล่นกีฬาแล้วยังสามารถใช้จัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันประถมนิเทศ
และกิจกรรมอื่น ๆ ค่ะ
เพื่อสะท้อนจิตวิญญาณความคิดสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้แก่ชุมชนและสังคมอย่างกว้างขวาง
มาร่วมกันอนุรักษ์สนามกีฬากลางเชาวมณีวงศ์ให้มีความสะอาดและเขียวขจี
เพื่อให้ทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนสนามเชาวมณีวงศ์
รู้สึกว่าเป็นที่แห่งความทรงจำกันเถอะค่ะ
The roof we have to raise it again. We be burning, not concerning what nobody wanna say. We be earning dollars turning, 'cause we mind it how we pay. Golden, golden, oil and diamonds, 'cause we need them every day. Recognize it,
D J.
we run it.